บัติ แล้วก็ได้ยังไม่มีการเรียกประชุมหน่วยงานทั้งหมด9หน่วยงาน นะครับ เพื่อให้ความเห็นพิจารณานะครับ แล้วก็ทุกอย่างมันก็เป็นไปตาม กฎหมายนะครับ
แต่ว่ารัฐมนตรีที่ถูกปปชกล่าวหายังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ใช่ไหมครับ
กฎหมายเขาว่าไงอ่ะ
ท่านนายกคะวันนี้ประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกนี่จะมี วาระอะไรเป็นพิเศษที่สำคัญพอจะเปิดเผยได้ไหมคะ
ก็มีหลายวาระ
ค่ะโดยเฉพาะเรื่องการ
นะครับก็เป็นวาระ เร่งด่วนวาระที่ จะต้องเร่ง ทำ นโยบายที่เราได้ แถลงเอาไว้นะครับ
นายกคะถามเรื่องแนวคิดของพลเอกณัฐพลที่บอกว่าเพื่อแก้ปัญหาการ รุกล้ำชายแดนตรงสระแก้วเนี่ยอาจจะทำเป็นแบบเมืองคู่แฝดบ้านหนองจานแล้วก็บันเตียเมียงเตย
ตอนนี้ยังฮะตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
ท่านนายกคิดว่ามันจะแก้ปัญหาได้ไหมคะถ้าเกิดทำ
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ เน้นเรื่องรักษาอธิปไตยรักษาดินแดนของประเทศ แล้วก็ดำเนินการทำ กฎหมายนะครับให้เคร่งครัด
ท่านนายกครับ
นะครับ ตอนนี้ ยังไม่น่าจะ อันนั้นเป็นแนวคิดเมื่อ หากมีการพูดคุยได้แล้วณตอนนี้ยังพูดคุยไม่ได้ นะครับก็ยังไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้น
ต้องถามคนในพื้นที่ด้วยไหมคะท่านนายกถ้าเกิดว่าแนวคิดนี้มันมีแนวโน้มที่ว่าจะต้องทำได้
คนในพื้นที่ถ้าเป็นคนไทย
รัฐบาลจะทำ
ก็ไม่ต้องถามอะไรเพราะมีความชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าเป็นคนไทยอยู่ในประเทศไทยนะครับ
ท่านนายกครับเมื่อวานนี้สมาชิกรัฐสภาที่กังวลอีกเรื่องหนึ่งก็คือกังวลว่ารัฐบาลจะใช้ภาษีประชาชนในการหาเสียงครั้งหน้าเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ขอบคุณมากเปิดประชุมแล้ว
นี่กำลังจะเตรียมศึกษา MOU เนี่ย กรรมาธิการ